โอเค ตอนนี้เมื่อกี้ลืมอัดนะคะ ตอนนี้อยู่กับแมป Pet Simulator นะคะ อืม จืบอุ๊ย ภาพนี้คุ้นๆ อืม นะคะ ประมาณนี้ ขอปีนบันไดขึ้นไปนะ บันไดมาอยู่ตรงนี้ โอ้ยโดนขัง โอเค ออกมาได้แล้ว แล้วเราไปมีสัตว์เลี้ยงมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ อึ๊บ อึ๊บ เย้ เสร็จแล้วทุกคน เก็บบันได เก็บบันได เอา เก็บไม่ได้หรอ ก็ช่างมัน อุ๊ย ทำไมฝั่งเราเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้ย เอาแบบนี้นะคะ อีควิปแล้ว เปลี่ยนแบบแล้วกันนะคะ เพื่อนให้ช่วยเปล่า โอเค เธอมีโรบัค ฉันไม่ต้องช่วยเธอก็ได้ แต่ฉันอยากช่วย เราเรียงสีไปให้ทั่วเลยค่ะ เราเรียงไปหาเพื่อนด้วย ปึ๊บปึ๊บ <laughs> เพื่อนขอยืมบันไดกันหน่อยนะ เราเรียงสีไปให้ทั่วเลยค่ะ นี้ได้ตั้งเก้าร้อยเลย เหรียญประมาณเออ อืม อุ้ย ได้ตังค์เยอะมากเลยค่ะทุกคนดูสิ หาสัตว์เลี้ยงดีกว่าค่ะ อืม ไปค่ะไปเปลี่ยน อุ้ย เดี๋ยวเราไปได้แล้วนี่ yes โอ้ไปได้แล้วทุกคน อืมต้องทาสีบ้านให้เขามีนะ อุ้ยภาพใหญ่มาก อืม อ๋อทำไมมันระบายไม่ได้ฝ่า เดี๋ยวเราไปกลับไประบายตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ อืม ตรงนี้มันหมดแล้วนี่นะ ดูสิ โอเค อ๋อ สีหมดเหรอ สีเราหมดค่ะทุกคนเราจะซื้อสีเพิ่มได้ยังไง ใครรู้บอกทีนะคะ อ๋อ ซื้อตรงนี้นี่เอง เนี่ยเราได้สีมาแล้วค่ะทุกคน บั๊กค่ะ ขอเปลี่ยนแมปเนาะ เอ๊ะไม่ได้เปลี่ยนแมปดิ ออกแล้วเข้าใหม่นะคะ อ๋อ ไปทางไหนเนี่ย อุ๊ย ทุกคนเดี๋ยวเราขอออกแล้วเข้าใหม่นะคะ โอเคเราจะเข้ามาใหม่แล้ว นี่ไง Paint Simulator เหมือนเดิม มาได้แล้วค่ะ เนี่ย อุ๊ย คนมาแล้ว คนมาแล้วทุกคน รอกัน หลับรอก็ได้นะคะทุกคน ไปเลย อืมภาพไหนเราทำเสร็จแล้วบ้างนะ เพื่อนเธอทำภาพสวยจัง เดี๋ยวเราเข้าด่านสองกันเลยค่ะ ระบายสีกันละเลงกัน ละเลงให้ทั่วเลยนะคะ ละเลงละเลงละเลง อุ๊ย นี่ปานวารีหรือเปล่าเอ่ย เรื่องดาบพิฆาตอสูรเองค่ะ ปานวารีอัปเปล่าเนี่ย เหมือนไหมทุกคน ถ้าเกิดว่าใคร ใครดูเนี่ย ก็บอกด้วยนะคะ เราดูเป็นประจำเลย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยดูแล้ว เอ๊ะ นี่ภาพใครนะ เอ๊ะ ใครเอ่ย น่าจะเป็นคนประเทศอื่นแหละทุกคน เนาะ ใช่ปะ อืม เพื่อนมาระบายสีได้เหรอ เคไม่ต้องเลยนะ อืม มีให้ระบายสีแล้วเพื่อน ขอระบายสีกันเลย ฝั่งนี้เราระบายนะคะ ปีนบันไดได้ปะ แป๊บหนึ่งค่ะ สีเกือบหมดแล้วค่ะทุกคน